สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมนะคะ พี่พี่จ๋างวดประจำวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับแนวทางของวันที่ อ่า วันที่สิบนะคะ ซึ่งวันที่สิบแอดให้เด่นไปที่สามกับหกนะคะ เด่นไปที่สามกับหกในรอบแรกนะคะ ก็คือรอบเฉพาะกิจออกหนึ่งหกหกนะคะพี่ๆจ๋า อ่า หกหกมาเด่นที่หกก็มานะคะ ส่วนล่างสามเจ็ดเด่นที่สามก็มาอีกนะคะ แต่สามเจ็ดแอดไม่มีเนาะหลุดไปนะคะ มาเฉพาะเด่นสามในรอบพิเศษนะคะหนึ่งเจ็ดหกนะคะ อันนี้แอดหลุดไป ล่างหกห้า หกห้ามาตรงๆตัวที่แอดเน้นนะคะสำหรับในรอบพิเศษนะคะ อ่ะ ส่วนตารางตัวเด่นของเราก็มาเนาะ อ่า ในรอบปกตินะคะสามห้าสองนะคะ ห้าสองวันนี้ไม่ ไม่มีมาจ้อยมีแต่ห้าหนึ่งเด้อพี่ๆจ๋าห้าหนึ่งห้าสามเนาะ ล่างแปดแปดอันนี้แอดก็หลุดไปนะคะในรอบ วี ไอ พี สี่เก้าหกนะคะ อ่ะ ตัวที่แอดเน้นมาในตัวกลับนะคะสำหรับหกเก้าส่วนล่างห้าสองแอดก็หลุดไปนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะ วันนี้แอดก็มาแค่สามหน่อยนะคะ พลาดในรอบปกติด้วยนะคะ มาหกหกเนาะเฉพาะกิจบนนะคะ ในรอบพิเศษตัวเน้นตรงๆนะคะ ล่างหกห้าในรอบ วี ไอ พี นะคะ บนมาในตัวกลับนะคะ อ่ะ ตามต่อนะคะ พี่ๆจ๋าตามต่อแนวอ่าทางของวันที่สิบเอ็ดนะคะ แนวทางที่แอดให้ไปเป็นสูตรการคำนวณมีเข้ามีหลุดนะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ เข้ามารับชมแล้วแอดก็ฝากด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาด อ่าคลิปใหม่ๆเนาะเวลาแอดลงนะคะ อ่ะตามต่อกันที่ สูตรมัดรวมนะคะ ชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ ก็คือสูตรมัดรวมแล้วก็สูตรเม็ดเดียวนะคะ แต่ละคนแต่ละท่านก็ ชื่นชอบต่างกันออกไปนะคะ นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูเองแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋า ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะ มาก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูตารางตัวเด่นกันนะคะ ว่าตารางตัวเด่นของแอดในวันนี้จะมีตัวไหนกันบ้างนะคะ ตารางตัวเด่นของแอดนะคะ วันนี้ให้ไปที่หนึ่งศูนย์หกนะคะ หนึ่งศูนย์หก สาม สอง ห้า นะคะ ส่วนเด่นสุดในตารางแอดให้เด่นไปที่ศูนย์ แล้วก็สองนะคะ ระวังเขาจะมาประกบคู่กันนะ ศูนย์ สอง นะคะ อ่ะ เด่นที่ศูนย์นะคะ แอดให้ไปที่ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ห้า ศูนย์หก นะคะ ถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะ พี่ๆจ๋าสามตัวก็เช่นกันนะคะ อ่ะ ส่วนสองนะคะ แอดให้ไปที่สองศูนย์ สองสาม สองห้า สองหก นะคะ ส่วนชุดกัน ชุดกันแอดให้ไปที่เก้าเจ็ด สี่หนึ่ง สี่แปด เก้าหนึ่ง นะคะ สายเบิ้ลวันนี้มีมาเพิ่มนะคะ ก็คือสี่สี่นะคะ พี่ๆจ๋า สายเบิ้ลนะคะ มีมาเพิ่มสี่สี่อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับเด่นที่ศูนย์แล้วก็เด่นที่สองนะคะ เด่นที่ศูนย์แอดเน้นไปที่ศูนย์สามนะ ศูนย์หกหรือศูนย์เก้านะคะ สองสาม สองหก นะคะ ส่วนชุดการแอดเน้นไปที่เก้าเจ็ด เก้าหนึ่ง นะคะ อ่ะ ใครไม่ชอบก็ หก ก็กลับเป็นเก้านะคะ แอดจะกลับให้แค่ ศูนย์หก ศูนย์เก้า นะคะ อ่ะ หากมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ ฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีหนึ่งแล้วกัน แอดก็ขอขอบคุณพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแอดทุกช่องทางเลย ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ